แช่น้ำครับ สามมงกุฎนะครับ หูกระเช้าเกลียวดีครับ หัวนอกครับผิวอย่างสวยครับ หัวในบัวแตกนะครับโป๊ะแตกไปแล้วครับ ออกง่ายหมดสภาพนะครับ สูบกันหนังไม่มานะนมหนูถอดได้เลยอะ นมหนูเป็นหกเหลี่ยมนะครับ ออกครับ หลักวนครับ ถ้วยห่อ เสาส่งเข็ม ออกครับ น็อตยึดกระเช้า ยกกระเช้าออกเลยครับถาดยึดกระเช้านะครับแน่นดีครับ แกนแป้นบิดครับถอดเกจครับออกง่ายแฮะ เกจมาสภาพนี้นะ ถอย ลิ้นลมออกมาหมดแล้วครับ โซดาไฟครับ1 2 3มาถอดอุปกรณ์หัวในครับ บัวมันแตกมาแล้วนะครับเปลี่ยนครับโซแนกฉีดเลยครับ ช่วยในการถอดนะครับ ออกครับ เซฟไม่ยุบไม่เบี้ยวครับ เอาตัวนี้ออกครับ ไม่ออกนะครับ ไล่คราบน้ำมันเก่าเขาครับ แช่น้ำครับ หลักวนกระเพราแช่น้ำเลยครับ ถอดต่อเลยครับออกเลยครับง่ายเลย ออกมาแล้ว ครับเดี๋ยวไปล้างกันต่อ หลังแช่ไว้คืนนึงนะครับ ตะกอนเยอะครับ ใสแล้ว เก็บผิวครับชิ้นอื่นเราล้างแค่ฝุ่นครับพอเลย เก็บแบบนี้เลยนะครับสอยหลักก่อนครับ ได้แล้วทะลุชิ้นอื่นก็ขัดเต็มที่เลยนะครับเกจครับ ถอดให้ออกครับ จับแค่พอแน่นครับ ครับค่อยๆครับออกมาแล้วนะครับ น้ำยาล้างจานครับ ต้องการแบบนี้เลยนะครับเข็มไม่ขึ้นใช่ไหมครับนี่ครับหยอดน้ำยาล้างห้องน้ำครับ เอาไปล้างครับฝาสูบนะครับรูกว้างมากครับเวลาสูบจะแกว่งมากครับเดี๋ยวเราจะมาแก้กันครับ ผมจะใช้แหวนทองเหลืองครับ วางลงไปเลยครับเศษตะกั่ววางครับ ใส่ตะกั่วเพิ่มครับ เรียบร้อยครับเทสครับ ไม่แกว่งแล้วครับ ไปกันต่อครับหยุดสนิมแล้วครับ มาร์กรูเรียบร้อยครับ สปริงกันหนังหนังสูบใหม่ ล็อกปลายครับ นวดให้นิ่มเลยครับ ได้ หกเหลี่ยมกันซึมนะครับใช้ประเก็นสำเร็จครับใส่เลยครับตอกอัดเข้าไปนะครับ อ่านให้แน่นนะครับทะลวงรูนะครับ ใส่เลย พร้อมใช้ครับ ฝาถัง ยางใหม่ครับ ลิ้นลมใส่ยางใหม่นะครับ สปริงใหม่ครับ กดบาร์ให้อยู่ตรงกลางครับ พร้อมใช้ ใส่เทสรั่วก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยประกอบ พร้อมลุย ใส่ลิ้นลมก่อนเลยครับ เสาทรงเข็มครับใส่แก๊สแป้นบิดเลย ใส่เข็มเลย หลักวนครับ ใส่เพื่อเทสนะครับ เข็มขึ้นแล้วนะครับ ปิดฝาถังเลยครับ ใส่สูบเลยครับ แก้ เกจขึ้นนะครับเทสรั่วกันหน่อยครับ นิ่งแล้วครับไป ต้องลงกระเช้าก่อนครับใส่ถาดครับ ตามด้วยถ้วยห่อครับ หลักวนตามครับ นมหนูครับ กระเช้าใหญ่นะครับต้องล็อกก่อนครับ วางโป๊ะเลยครับ หัวในพร้อมไส้แสงวางครับ ง่ายครับหัวนอกมาครับ ใส่เกจกันนะครับ วางกระจกเกจเลยครับใส่ตัวกันกระจกครับครอบเลยครับ เรียบร้อยครับสมบูรณ์ครับ ใช้แอลกอฮอล์ทำระบบนะครับ เติมในถ้วยห่อเลยครับ จุดไฟครับ ระบบพร้อมก็ปั๊มลมเลยครับ
This is
จุดครับ
This is
ไปห้อยแป๊บ จุดติดแล้วนะครับตีหนึ่งพอดีครับ สวยงามมากครับแสงดีมากเลย สมบูรณ์ครับ